ค่ะกราบสวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีค่ะ ตอนนี้มาดูช่างอรัญทำสวนค่ะ ช่างอรัญทำกระเพาะปลาเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
ถึงมาทำสวนน่ะ มาสวัสดีท่านลูกค้าใจดีท่าน FC ผู้น่ารักค่ะ เอาไม่สายย่อเหรอนี่
นี่ก่อนไปหยอก
ปลูกอะไรคะเนี่ย อันนี้ผักสวนครัว
ผมกลัว
นี่ต้นพริกแน่ๆเลย
สุดกลัว
พริกจินดาน่ะเหรอที่ว่าเราซื้อมาแล้วมันทานไม่ทันแล้วมันเน่าก็เลยโยนโยนแล้วมันก็ออกเหรอ
ไม่รู้พี่อะไร
อ๋อเดี๋ยวถ้ามันออกดอกออกผลเราก็ค่อยถ่ายทำอีกที
มันออกเม็ดมาก็รู้ว่ามันเม็ดอะไร
ขุดดินเป็นด้วยเหรอนอกจากไปช่างมีดแล้วเนี่ย
โอ้
อันนี้ปลูกต้นไม้มงคลนะคะ ฉัตรเงินฉัตรทองฉัตรนาค นี่ ที่จังหวัดแพร่นี่ก็ไม่ค่อยจะมีช่วงนี้มันแล้ง ก็เลยเอามาปลูกค่ะนี่ต้นนาคนี่ต้นใบเงิน เขาเรียกฉัตรเงินฉัตรทองฉัตรนาค เป็นต้นไม้มงคลอันนี้ใบหนาดใช่ไหมเป็นหนาดแม่นาคพระโขนงนั่นเหรอ
ใบกันผีไม่นาค
อ๋อเป็นแม่นาคไม่กลัวค่ะเดี๋ยวนี้ ผีแม่นาคนี่เข้าได้วัดได้ด้วยนะคะ ผิดธรรมเนียมหมดเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวหลังจากที่ทำสวนรอกระเพาะปลาเดือดใช่ไหมคะ เอาต้นมะกรูดนี่นะคะต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูดต้องมีหนามใช่ไหมช่างรัน
เอาไหมลองไหม
ไม่เอากลัว ไม่ต้องรอไปหนาดเลยเนี่ยหนามมะกรูดก็กลัวละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพักกันแป๊บหนึ่งก่อนแล้วเราก็จะไปดูกระเพาะปลาล็อตที่2นะคะ
ดูเสร็จยัง
น่าจะเดือดแล้วนะแต่ต้มไก่อยู่อ่ะ อันนี้ก็ รอเดือดนะคะ มีกระเพาะปลา มี หน่อไม้เห็ดหอม เห็ดหูหนูขาวนะคะเห็ดหูหนูขาว แล้วก็ตอนนี้ก็รอ ไข่นกกระทานะคะ แล้วก็ น่องไก่ รอน่องไก่ เพื่อจะได้เอาไปใส่ในหม้อเดียวกันนะคะ ค่ะช่างรันตอนนี้รอขั้นตอนอะไรคะ
กิน
หาเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
ทำอะไรอีกอะคะเนี่ย
แต่แป้ง
ใส่แป้ง
รอแป้งครับ
ค่ะ เอาแป้งมาใส่
เดี๋ยวก่อน
พอเอาแป้งมาใส่ดิฉันช่วยอะไรช่างรันไม่ได้เลยนะเนี่ยเอาช่วยใส่แป้งแต่ไม่มีใครถือกล้องให้ทำไงดี รอมันเดือดก่อนใช่ไหมคะถึงจะใส่แป้งลงไปใช่ไหมคะ
ใช่
ต้องเดือดเยอะๆเลยใช่ไหมคะ
ต้องเดือดเยอะๆเลย
ไม่งั้นแป้งจะไม่สุกใช่ไหมคะ ใช้แป้งอะไรคะช่างรัน แป้งเท้ายายม่อม
ครับ
และยายม่อมได้เป็นใครเหรอคะ
เป็นยายผมเอง
อ๋อค่ะเป็นคุณยายช่างอรันนะคะ
<laughs> คุณยาย
ยายม่อมเนี่ยนะคะ ช่างอรันจะใส่แป้งอันนี้เราแป้งไปผสมน้ำเหมือนเราทำกาวแป้งเปียกนี่ได้ไหม ใช่ปะ
ใช่ใช่
นี่ใช้แป้งประมาณเท่าไหร่คะหม้อเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เหรอ
ค่ะ
12 ถุงครับ
เกือบจะ2 ถุงทีเดียวไม่งั้นไม่เหนียวเหรอคะ ช่างอรันจะ ใส่ด้วยคนด้วยใช่ไหมคะ
ก่อนรอก่อน
รอเดือดเยอะๆอ๋อเดือดให้เต็มที่
มันยังไม่เดือดมันยังไม่เดือด
อันนี้ช่างอรันเร่งแก๊สให้แรงขึ้นนะคะ เริ่มเดือดเลยละ เดี๋ยวท่านเจ้าของก็จะมารับแล้วนะคะ นัดกี่โมงครับ8 โมงอีก 15 นาทีทันอยู่
8 โมง
ทันพอดีเลยนะคะ
15
อีก15 นาทีจะ8
โอ้
โมงค่ะช่างอรันช่างอรันนัดท่านลูกค้า8 โมง
หม้อนี้ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
<laughs>
ทำนานกว่ามีดอีกนี่เนี่ย
ทำนานกว่าเพราะมันละเอียดมากไหนจะตุ๋นกระเพาะปลา น้องดิวเสียงดังอะไรอ่ะ
มานี่มา
ไม่อย่าไปเรียกลูกเข้ามาใกล้อันตราย ร้อน
นะครับ
จะใส่ละความสามารถพิเศษสามารถใส่แป้งเองได้พร้อม ถ้าเป็นดิฉันนี่คือดิฉันเป็นคนใส่แป้งช่างอรันเป็นคนคน ถ้าเราใส่ ทีเดียวเลยแป้งก็จะเป็นก้อนเหรอคะ
มันจะจับตัวเป็นก้อนเลย
อ๋อต้องทยอยใส่ลงไป
ไล่ไปเรื่อย
ตอนนี้ไก่กับไข่ยังไม่เอามาเพราะว่าไม่งั้นคนไปแล้วจะเละใช่ไหมคะ
ๆยังมีไข่มีไก่อีกเต็มหม้อพอดีเลย
ค่ะตอนนี้
ล้นน่าจะล้นด้วยซ้ำ
เดี๋ยวเสร็จเราก็เอาให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวดิฉัน พักหน้าจอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวช่างเราต้องใส่ซีอิ๊วดำอีกใช่ไหมคะ
ใช่
มาค่ะช่างอรันใส่อะไรอีกคะ ใส่ไข่นกกระทาลงไป
อืม
ช่างอรันอย่าลืมไก่นะคะ
เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ไก่
ไก่กุ๊กกุ๊กน่องไก่ ที่ต้มแล้วนะคะตุ๋นไว้แล้วค่ะทุกอย่างค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
ไม่
นี่แล้วก็คนให้เข้ากันอีกที
อืม
เดี๋ยวก็ปิดฝา รอท่านลูกค้ามารับใช่ไหมคะ
ใช่เลย
น่าทานที่สุดในโลก รู้สึกกระเพาะปลาจะสีผิวช่างรันหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่เลยมันต้องสีเดียวกับช่างสิครับเอ้ยสีเดียวกับพ่อครัว
เข้ม เดี๋ยวสีจะจืดระหว่างทางอีกนะคะเพราะว่าแป้งยังไม่ได้ดูด
เปลี่ยนจากช่างเป็นพ่อครัว เดี๋ยว
ซีอิ๊วเข้าไปเนาะใช่ไหมพ่อ
ใช่ สีเดียวกับ พ่อครัว
เดี๋ยวจะจืดลงไปอีกนิดนึง
เปลี่ยนจากช่างเป็นพ่อครัว
เพราะว่าเราจะทำสีเข้มไว้ก่อน
โอเคไหมครับ นี่
ตักดูสิคะ ว้า
นี่น่ากินไหมใส่ไข่ด้วยนี่
ว หม้อนี้เท่าไหร่คะ 6,000
หม้อนี้ 6,000
ค่ะ เต็มเต็มหม้อเลยนะคะ เอาไปแทบไม่ไหวเลยแน่นๆเลย
แน่นแน่น แน่นแน่นเลยนะครับ
เดี๋ยวจะมีหมี่ขาวนะคะ
นี่ครับ
แล้วก็เครื่องปรุงอีก
นี่ครับกระเพาะปลาเป็นชิ้นๆ นี่
น่าทานมากเลยค่ะ
นะครับ
ถ้าไหนสนใจโทรสั่งได้นะคะ
โทรสั่งได้มารับเอง
<laughs> ก็มารับเอง
มารับเองนะครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
เต็มหม้อ
ช่างรันอย่าลืมนะคะ ว่ายังไงนะคะ
อร่อย อร่อยชัวร์
อร่อยชัวร์อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่างรันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้กลับไปทำอะไรต่อนะช่างรันหลังจากทำกระเพาะปลาแล้ว <laughs> โอเคค่ะ
ทำมีดต่อ ไปทำมีดต่อ